อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
แมนยูพร้อมคว้าตัวเอนโซตัดหน้าหงแดง ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมทุ่มเงินก้อนโตฉีกสัญญาคว้าตัวเอนโซเฟอร์นันเดสกองกลางเนื้อหอมชาวอาร์เจนตินของเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้ามาร่วมทีมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด หลายสื่อหลายสำนักในยุโรปรายงานตรงกันว่าแมนยูยินดีจ่ายค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อยหก ล้านปอนด์หรือราวๆ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทเพื่อคว้าตัวดาวรุ่งฟอร์มแรงวัย ยี่สิบเอ็ด ปี และยังเป็นการเซ็นสัญญาปาดหน้าคู่ปรับสำคัญอย่างหงแดงลิเวอร์พูลที่ตกเป็นข่าวกับเฟอร์นันเดสมาโดยตลอด ดาวเตะอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์เพิ่งย้ายจากริเวอร์เพลทในลีกบ้านเกิดมาค้าแข่งกับเบนฟิก้าเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวในศึกฟุตบอลโลกจนตกเป็นเป้าหมายสำคัญของทีมต่างๆมากมายโดยเฉพาะลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเดินหน้าแย่งชิงมาโลกุสโตแบ็คขวาตัวรุ่งของโอลิมปิกลียงที่กำลังเนื้อหอมสุดๆมีเดียฟุตสื่อฝรั่งเศสรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนอขอซื้อกุสโตในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ หลังจากบอร์ดบริหารของสโมสรอนุมัติการเสริมทัพให้กับเอริกเทนฮาก และงานระบุว่าแมมมองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดตามผลงานของกุสโตมาระยะหนึ่งแล้วและตอนนี้กำลังพิจารณายื่นข้อเสนอให้กับลียงสโมสรดังแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสต้นสังกัดของแบ็คขวาวัย สิบเก้า ปีดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี สำหรับกุสโตมีเชื้อสายโปรตุเกสและมาร์ตินิกเกิดที่ฝรั่งเศสและเลือกเล่นให้กับฝรั่งเศสมาตั้งแต่ชุด ยู สิบหก เมื่อปี สองพันสิบแปด ก่อนก้าวไปเป็นตัวหลักของโอลิมปิกลียงเมื่อฤดูกาลที่แล้วลงเล่นไป สามสิบเจ็ด เกมรวมทุกรายการ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าสองยักษ์ใหญ่ยุโรปอย่างมาดริดและบาเยิร์นต่างจับตามองและอยากได้กุสโตไปร่วมทัพเช่นกัน โดยปัจจุบันสัญญาของดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีกับลียงมีอายุจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แพทริกเอฟล่าเชื่อว่าถึงเวลาที่นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องพิสูจน์ตัวเองหลังจากที่พวกเขาจะไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ในทีมในศึกพรีเมียร์ลีกนัดบ็อกซิ่งเดย์ ปีศาจแดงมีคิวลงสนามเกมลีกนัดแรกหลังจบศึกฟุตบอลโลกโดยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์และเป็นเกมแรกที่จะไม่มีชื่อโรนัลโดในวัย สามสิบเจ็ด ปีหลังจากที่ยกเลิกสัญญาไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน เอฟล่าอดีตแบ็กซ้ายแมนยูมองว่าเกมนี้คือเกมสำคัญที่นักเตะจะต้องพิสูจน์ตัวเองหลังจากที่ไม่มีข่าวเสียหายเกี่ยวกับโรนัลโดอีกต่อไป มันเป็นเกมที่ยากจะคาดเดา ผมดีใจที่เราจะได้มาซิยาวกลับมาและได้ลงสนามด้วย และนี่ยังเป็นครั้งแรกที่แมนยูจะลงเล่น โดยไม่มีข่าวเรื่องคริสเตียโนโรนัลโด ซึ่งมันเป็นการลดความกดดันของเทนฮากลงด้วย ผมชอบนะ เวลาที่นักข่าวถามเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเขาตอบว่าขอโฟกัสเรื่องอนาคตอย่างเดียว เราต้องเลิกพูดถึงเขาได้แล้ว เพราะเขาไม่ใช่ผู้เล่นของยูไนเต็ดอีกต่อไป ผู้จัดการทีมจะไม่ต้องมากดดันเรื่องนี้ และตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นที่เหลือจะโชว์ฟอร์มกันได้ดีขนาดไหน พวกเขาสามารถพูดได้ว่าโอเค เราไม่ต้องการนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องพิสูจน์ตัวเอง บางครั้งมันอาจไม่ใช่เรื่องง่ายกับการที่มีคริสเตียโนอยู่ในทีม มันเหมือนกับคุณยังมีเรื่องต้องกังวลอยู่ แต่ตอนนี้มันคือความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ของนักเตะแล้ว แอดดี้โคตำนานกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่พอใจ ถูกโลกโซเชียลเปรียบเทียบฟอร์มเหมือนดาร์วินนูนเยสดาวยิงลิเวอร์พูล ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่กำลังเข้าสู่ช่วง Boxing Day หลังผ่านพ้นช่วงฟุตบอลโลกมา อย่างไรก็ตาม Twitter เดฟ โอ ซี คอป ซึ่งเป็นเหยี่ยวข่าวสายลิเวอร์พูลมีผู้ติดตามเกิน สามแสน ราย ซึ่งทางเดฟ โอ ซี คอป ได้ทวีตข้อความว่า ฟอร์มของดาร์วินนูนเยสทำให้นึกถึงฟอร์มการเล่นของแอดดี้โคกับการใช้โอกาสเปลือง แต่ถึงอย่างนั้นเขาจะจบลงด้วยการยิงประตูได้เยอะในช่วงจบฤดูกาลแน่ๆ แต่ทวีตดังกล่าวถูกลบออกไป เพราะแอนดี้โคอดีตกองหน้าแมนยูไนเต็ดวัย ห้าสิบเอ็ด ออกมาตอบกลับว่า ขอโทษทีนะ ไม่ว่ามันจะผิดหรือถูกยังไง ต้องหยุดเอาชื่อผมไปดูถูกได้แล้ว ผมแค่คนที่ใช้ชีวิตอยู่เงียบๆ ช่วยนำตัวเลขอะไรแบบนี้ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ พรีเมียร์ลีก ห้า สมัย เอฟ เอ คัพ สอง สมัย ลีกคัพ หนึ่ง สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่ง สมัย รองเท้าทองคำ ดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ประตูในพรีเมียร์ลีก โดยการยิง หนึ่ง จุดโทษ นี่คือชีวิตที่ลิขิตขึ้นมาเอง